สวัสดีครับผม สวัสดีครับช่องความรู้มีไว้แบ่งปันครับผม พี่ๆท่านใดที่เจอปัญหาไฟตัดหมอกไม่ติดฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาดู ที่ตรวจเช็คกันครับ ของผมก็ไม่ติดเหมือนกันครับฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งขวา เรามาดูวิธีเช็คกันครับ ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ชมกันเลยครับ เรามาดูวิธีตรวจเช็คกันนะฮะ
ก็ เนี่ยครับ ก็ไม่ยากครับ มือล้วงเข้าไปที่ไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ บิดมาทางซ้ายครับ บิดย้อน เสร็จ อันนี้ครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็อ้า อันดับแรกอะตรวจเช็คหลอดก่อนเลยครับ แล้วค่อยไล่ไปที่ฟิวส์ แล้วก็ดึงครับ มันจะเป็นสลักแบบนี้ แล้วก็ดึง ก็ น่าจะไม่มีอะไรมากครับ น่าจะแค่หลอดขาด อันนี้ฮะ แค่นี้เอง แล้วก็ดึงออกมา เห็นไหมฮะ ชัวร์ครับ หลอดขาดชัดเจนนะฮะ ก็จะเป็นเงี้ย ดีผมเตรียมอันนี้ไว้แล้วครับ เดี๋ยวใส่ LED เลย นี่ครับ พอเราถอดออกมาเสร็จ ก็คือเขาจะเสียบไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็บิด เราเสียบเข้าไปอย่างนี้แล้วเราบิดอย่างเงี้ย มันจะอยู่ตรงแบบนี้เลย แต่ถ้าเราถอดให้เราออก บิดออกทางซ้ายนะครับ บิดออกอย่างนี้ แล้วก็ดึงออกมา หลอดขาดชัดเจนครับ ผมเลยเอา LED เดี๋ยวลองใส่ LED อันนี้สั่งซื้อทางเพจนะครับ สั่งซื้อ เดี๋ยวดูตัวนี้ว่าตัวนี้จะสว่างไหม รูปทรงเหมือนกันครับ เป็น2รูเหมือนกัน เห็นไหมฮะ2รูเหมือนกัน ขนาด เท่ากันครับ ทุกอย่างมีแง่ง เหมือนกัน นะ ขนาดรู เดี๋ยวลอง สั่งทาง เว็บนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าจะติดไหม ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนคู่เลยนะครับ ซ้ายขวาเลย อันนี้ของเก่าเชฟ นี่ เดี๋ยวนะ เสียบก็ไม่ต้องกลัวพลาดนะครับ ถ้าพลาดเรา ไม่ติดเราก็ถอดออกแล้วเสียบอีกฝั่งหนึ่งแค่นั้นเอง ไม่ได้ยากครับ ปึ๊บ แล้วก็บิด เห็นไหม ถ้าฝั่งหนึ่งมันจะไม่เข้าเลยเห็นไหม เราก็บิดมาอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหม ฝั่งนี้ใส่ไม่ต้องกลัวเสียบผิดนะครับ เพราะยังไงมันก็ไม่เข้า เราก็พลิกมาอีกฝั่งหนึ่ง แป๊กพอดี แค่นี้เองครับ ไม่ได้ยากเลย แต่ต้องซื้อตรงรุ่นนะ ปึ๊บ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ใส่ตอนใส่มันก็จะเฉียง เนี่ยเราใส่เฉียงก่อน มันจะเป็นสลักของมันพอดีเป๊ะครับ ใส่ตะแคงมือหน่อย แล้วก็บิด แค่นี้เองครับ ไม่ยากเลย มันจะแน่นพอดีมือ เห็นไหมฮะ ปั๊บ
โอเคครับ
เดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ต่อ เหมือนกันครับ มุดมาใต้ท้องครับ แล้วก็บิดไปทางซ้าย มาส่องให้พี่ไปดู โอเค ก็อันนั้นนิดนึงนะครับ เกะกะนิดนึง เห็นไหมฮะ เราจะมองเห็น แบบนี้เลย ครับ แล้วก็ บิดไปทางซ้ายหน่อย บิดออกครับ เห็นไหม ง่ายครับ ไม่ยาก ปึ๊บ เดี๋ยวเราก็มาถอดเอียงตัวนี้ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวมาชมตอนใส่เสร็จอีกทีหนึ่ง
ตรงนี้พยายามอย่าไปจับเขานะครับ นะ ฝั่งที่ ติดไม่ขาดนะตัวนี้แต่ขาดอยู่ข้างหนึ่ง นะ ลองใช้ตัว LED ดูฮะว่าจะสว่างแค่ไหน ครับ ถอดมายังไงก็ใส่อย่างนั้นง่ายๆ ไม่ต้องกลัวใส่ผิดเลยนะครับ เสียบเข้าไป ถ้า มัน ถูกจังหวะของมันอ่ะ มันก็จะเข้าเลย ถ้าไม่เข้าเราก็พลิก ใส่ฝั่งหนึ่ง เห็นไหม มันจะพอดีเป๊ะเลย แล้วก็กดลงไปครับ กดลงไปให้แน่น แค่นั้นเอง เปลี่ยนง่ายครับ ปึ๊บ แล้วก็เสียบตะแคง <laughs> โอเค ตอนเราเสียบเข้าไปเฉียงนิดนึงครับ พอเฉียงเสร็จ เราก็บิดขวาหน่อยแค่นี้เอง นะ ตอนใส่เฉียงหน่อยแล้วก็บิดให้ฐานมันตรง สายมันจะ ตรง ตามนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูตอนเปิดว่าติดไหม
เรามาดูตอนเปิดกันฮะ จะสว่างไหม สว่างครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นครับ
โอเค
สว่างมาก
ก็สว่างใช้ได้ครับ LED ภาพของ เนี่ยถ้าไม่ติด อันดับแรกตรวจเช็ค หลอดไฟก่อนนะครับว่าทำไมถึงไม่ติด นะพอเราถอดออกมาเสร็จให้เราดู อย่างนี้ครับเห็นเลยชัดเจน ชัดเจนแล้วอันนี้ขาด อันนี้ขาดอันนี้ไม่ขาดมันจะมีเส้นลวดเล็กๆนะครับ แค่นี้เองแล้วก็หาสั่งซื้อ ตรงรุ่นมาครับ อันนี้ผมซื้ออยู่ที่คู่ ไม่ถึง200ครับ ให้สังเกตดูเงี่ยงดูอะไรให้ดี ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามนะครับวิธีเปลี่ยน ตรวจเช็ค ไฟตัดหมอกของกระบะเชฟครับ ขอบคุณครับคนรักเชฟครับ ขอบคุณครับ